รั้งนี้มีบุคลากรสาธารณสุขในจังหวัดตรังจำนวน 260 เข้าร่วมการประชุมด้วยนะครับ
ส่งนำเสนอผลงานคุณภาพนะ ที่โรงพยาบาลตรังนะครับ แล้วก็ ในการจัดงาน 2 วันนี้นะครับ ก็วัตถุประสงค์ก็ 1 มีการนำเสนองานคุณภาพนะครับ เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างหน่วยงานนะครับ อันที่ 2 กระตุ้นให้ บุคลากรหรือเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะในส่วนของโรงพยาบาลตรัง โรงพยาบาลชุมชนในจังหวัดตรัง แล้วก็โรงพยาบาลเอกชนในจังหวัดตรังนะครับได้มีการกระตุ้นให้มีการนำเสนอผลงานคุณภาพนะครับ เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แล้วก็ผลประโยชน์ที่ได้ก็คือนำมาสู่ผู้ป่วย ก็คือว่าผู้ป่วยจะได้รับการบริการ ที่พึงพอใจแล้วก็มีความปลอดภัยนะครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆที่ทางโรงพยาบาลศูนย์ตรังของเราได้จัดขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปพักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่กลับมาพบกันในช่วงหน้าครับ
สมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียนจำนวน 10 ประเทศ รวมตัวกันโดยมุ่งหวังเป็นประชาคมที่มีประชาชนเป็นศูนย์กลาง มีสังคมที่เอื้ออาทร ประชากรมีความเป็นอยู่ที่ดี มีการพัฒนาในทุกด้าน เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน และส่งเสริมการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน รวมทั้งส่งเสริมอัตลักษณ์อาเซียน มาร่วมกันสานฝันสู่ประชาคมอาเซียน ให้เป็นกลุ่มประเทศในภูมิภาคที่มีเอกภาพ สงบสุข และมีความเข้มแข็ง พร้อมรับผิดชอบร่วมกัน ภายใน 31 ธันวาคม 2558 สาเหตุของภัยธรรมชาติ ส่วนหนึ่ง มาจากน้ำมือมนุษย์ วันนี้เราช่วยโลกได้ เพียงแค่เราร่วมมือกัน ปกป้อง รักษา คงไว้ซึ่งทรัพยากรธรรมชาติ เพื่อเรา เพื่อโลก เพื่อวันข้างหน้า สึนามิ ภัยธรรมชาติที่รุนแรง สร้างความเสียหายมหาศาล เรียนรู้เพื่อการอยู่รอด ปลอดภัย มาจากความเข้าใจ และปฏิบัติตามหลักความปลอดภัยอย่างเคร่งครัด เรียนรู้เข้าใจเมื่อภัยมา
ในแต่ละวันคน 7,000 ล้านคน ต้องกินน้ำวันละ 8 แก้ว อาบน้ำวันละ 2-3 ครั้ง ใช้น้ำทำภารกิจส่วนตัวอีกไม่รู้กี่รอบ แล้วหากวันหนึ่งเราไม่มีน้ำ เราจะทำอย่างไร ช่วยกันประหยัดน้ำเพื่อโลกเพื่อเรา ด้วยความปรารถนาดีจากสทท.ตรัง
ภาพเหตุการณ์ที่คุณจะได้ชมต่อไปนี้ เกิดขึ้นจริงในสังคมไทย สทท.ตรัง ร่วมสนับสนุนความสามัคคีทุกรูปแบบ
ภัยพิบัติดินโคลนถล่ม ทำลายล้างมหาศาล ป้องกันได้ด้วยการสร้างความสมดุลคืนธรรมชาติ เพื่อเรา เพื่อโลก เพื่ออนาคต
กลับมาในช่วงนี้นะครับ ไปพบกับทีวีบริการวันนี้บ่าวเอกจะมีอะไรมานำเสนอติดตามชมกันได้เลยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับช่วงของทีวีบริการนะครับ ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยช่อง11จังหวัดตรัง ท่านผู้ชมก็สามารถส่งข่าวมาฝาก มาประชาสัมพันธ์กันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นข่าวสมัครงานต่างๆ ข่าวสมัครเรียน ข่าวงานบวชข่าวงานศพนะครับก็สามารถส่งมาได้ครับตามที่โยที่ขึ้นบนหน้าจอ จะประชาสัมพันธ์กันให้ครับ มาถึงข่าวแรกของวันนี้ครับ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ขอเชิญส่งบทความ My Idol คนต้นแบบจังหวัดชายแดนใต้ เพื่อสะท้อนความประทับใจนะครับที่มีต่อบุคคลต้นแบบของฐาน ความยาวไม่เกิน1หน้ากระดาษ A4 นะครับซึ่งผู้ที่เขียนนะครับจะต้องเป็นผู้ที่อยู่อาศัยในพื้นที่5จังหวัดชายแดนภาคใต้ ส่งไปที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยนะครับ ภายในวันที่30มิถุนายน2516หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ครับที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 275 4580 ได้ในวันและเวลาราชการครับ ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ปล่อยสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยโครงการบ้านทอสกบคครั้งที่9นะครับพิเศษนะครับสำหรับสมาชิกกบค วงเงินกู้สูงสุด 110% นะครับดอกเบี้ยพิเศษ 0% ใน 7 เดือนแรกนะครับผู้สนใจครับสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์สาขาตรังหมายเลขโทรศัพท์ 075 222 868 การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดตรัง แจ้งกระแสไฟฟ้าดับบริเวณ1ช่วงนะครับ ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกานะครับ ตามชุมชนถนน สายเสแยกบ้านทุ่งหินพุทธถึงเสแยกบ้านนาพอดครับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดตรังต้องขออภัยในความไม่สะดวกด้วยครับ เทศบาลตำบลคลองเตง รับสมัครบุคคลเป็นพนักงานจ้างจำนวน2ตำแหน่งครับ ได้แก่พนักงานขับรถบรรทุกขยะ และคนงานประจำรถขยะครับ รับสมัครครับตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 20 มิถุนายน 2516 หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ครับ ที่หมายเลขโทรศัพท์ 075 276 177 ต่อ 10C ได้ในวันและเวลาราชการครับ อบต.นายงเหนือครับ สอบราคาจ้างจัดทำป้ายชื่อถนน และป้ายชื่อหมู่บ้านพร้อมติดตั้ง จำนวน64จุดครับ ผู้สนใจครับติดต่อขอซื้อเอกสารสอบราคาได้ครับ ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 20 มิถุนายน 2516 หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ครับ ที่งานพัสดุและทรัพย์สินกองคลังอบต.นายงเหนือ ที่หมายเลขโทรศัพท์ 075 242 263 ต่อ 12 ได้ในวันและเวลาราชการครับ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วพบกับช่วงของทีวีบริการได้ไหมในครั้งต่อไป สวัสดีครับ
ครับขอบคุณบ่าวเอกในช่วงของทีวีบริการนะครับ เราจะไปติดตามสินค้าทางการเกษตรนะครับ ราคายางแผ่นดิบนะครับ ราคากิโลกรัมละ 78 บาทนะครับ ส่วนราคายางแผ่นรมควันกิโลกรัมละ 80 บาท 39 สตางค์นะครับ ราคาปาล์มน้ำมันนะครับ ผลปาล์มทลายนะครับ3บาท 35 สตางค์ถึง3บาท 80 สตางค์ต่อกิโลครับ ส่วนน้ำมันปาล์มดิบเกรด A ครับ24 บาท 42 สตางค์ต่อกิโลนะครับ ติดตามการพยากรณ์อากาศจากสถานีอุตุนิยมวิทยาจังหวัดตรังครับ มีเมฆมากและมีฝนฟ้าคะนองเกือบทั่วไป 60% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งครับ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีลมกระโชกแรงบางพื้นที่ ทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตร มากกว่า 3 เมตรในบริเวณฝนตกและใกล้เคียง วันนี้อุณหภูมิสูงสุดประมาณ 33 องศาเซลเซียส วันพรุ่งนี้อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 25 องศาเซลเซียสนะครับ ในวันนี้ดวงอาทิตย์จะตกเวลา 18:33 น.และในวันพรุ่งนี้ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 6:03 น.นะครับ คุณสามารถติดตามชมนะครับ ข่าวตรังยามบ่ายได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ในเวลาเดียวกันนี้ วันนี้กระผมและทีมงานต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ